มันแตกออกจังซี่นะพี่น้องมันสวยงามอีหลีนะครับอึบอึบดี
โอ้
ของยิ่งของจริงของแท้สิมาขุดอีหยังละ
จะมาขุดราก30ค่ะ
ลาก 30 บ่กล้าว่าดอกสาวน้อยร้อยแฟนนั่น
ราก 30 ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่สุภาพค่ะ
<laughs> เอาเบิงมันเป็นจังใด
นี่
ลองขุดให้พี่น้องเพิ่นเบิงดู นี่หากใหญ่นะพี่น้องต้นใหญ่โคนใหญ่เลยแหละนะครับ
เดี๋ยวจะ ต้องขุดออกไกลๆนะคะเพราะว่ารากเขาจะกระจายไกลมากค่ะ
ต้องขุดห่างต้นนะพี่น้องจังโคนมันอยู่จังซี่นะเขาต้องขุดอ้อมวงไก่นะพี่น้องนะเพราะว่าหากมันสิ
นี่แค่นี้ก็โดนแล้วเห็นไหมคะเนี่ย
โอ้ยก็บอกให้ขุดไกลๆว่ะ
โดนแล้วเนี่ย เป็นไงป๊าป๊าหอมไหมคะ
มันต้องขุดให้วงกว้างเบิ่งนะ เพราะว่าหากมันอยู่จังซี่มันสิ แตกออกมากระจายสิเลยนะพี่น้องนะเขาก็เลยต้องขุดวงกว้างสิ หอบเลย <laughs> ขนาดอากาศครึ้มๆเหงื่อออกได้ <laughs> ตามต้นมันอยู่พุ่นพี่เห็นปะ ยาวออกมานี่คือออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟนะเนี่ย <laughs> เบิ้ง ออเดิร์ฟซื่อๆ เดี๋ยวตามไปให้จบห้ามพลาดคลิปนี้สมุนไพรสุดยอดของป่าเบิ่งความอลังการราก30ยักษ์นะพี่น้องนะอยู่กลางป่าโอ้เบิ่งเนี่ยแตกพื้ลือออกข้างเบิ่งเบิ่งนี่ เบิ่งแต่ละข้างนะ สุดยอดบ่ล่ะ
สุดยอด
นี่ มันแตกออกจังซี่นะพี่น้องมันสวยงามอีหลีนะครับเดี๋ยวสรรพคุณใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวสิบอก แม่นบ่ละ
เยี่ยมค่ะสุดยอดค่ะแม่นหลายค่ะ
แม่น <laughs> เบิ่งเด้อวิธีเอาราก30ยักษ์ <laughs> เบิ่งเปิดขึ้นทีละนิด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 บ่โอ้น้ำปัก <laughs> โอ้ยอึบอึบ ดี
โอ้
ของยิ่งของจริงของแท้มันอยู่บางเนี่ยพี่น้อง มันต้องจังซี่ อีสานบ่เจ้ามันต้องเป็นจังซี่ สุดยอด นี่แหละราก30โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อยหลายเว้ย เบิ่งไง โอ้ ก็เบิ่งหลุมมันใหญ่นะพี่น้องก็ต้องขุด ก็ต้องใส่แห้งหลาย ยอมรับว่าหอบ <laughs> สรรพคุณว่าเดี๋ยวสิให้อีหล่าชี้แจงแถลงไขนะแกยังได้แน่ละ
สรรพคุณของราก30นะคะเหมาะสมสำหรับท่านผู้หญิงมากนะคะท่านใดที่เข้าสู่วัยท้องนะคะประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนค้างค่ะประจำเดือนกระปิดกระปอยค่ะเขาสามารถขับเลือดประจำเดือนค่ะช่วยเรื่องวัยทองค่ะกระสับกระส่ายฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะว่านไม่ใช่ค่ะราก30ค่ะช่วยได้ค่ะ
<laughs> ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะสรรพคุณน่ะ
ใช่ค่ะสรรพคุณเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวสิไปทีละนิดทีละนิด
ใช่จ้า
<laughs> เลือดไหลเวียนดีของผู้หญิงนั่นเพื่อปรับฮอร์โมนนี่สุดยอดนะ นี่แหละสมุนไพรจากป่า <laughs> บ่มี ผลข้างเคียงใดๆคือจังนั่นเขาหรอกนะ <laughs> ของเขาปะของเขามันมาจากป่าโดยเฉพาะ <laughs> อยากได้ที่ไหนอยากได้ที่ไหน <laughs> อันนี้จากป่านะพี่น้องบ่ได้ ปลูกบ่ได้หยังบ่ได้หยังทั้งสิ้นแหละธรรมชาตินี่แหละนะ
เมื่อยมากค่ะขุดจนหอบเลยค่ะ
<laughs> อ้าวเมื่อยเหรอเมื่อยยกซะนะ
โอ้โห
ยก
ยกอีกโอ้ยน้ำหนักเยอะมากค่ะ
ยกไป
พลังใหญ่มาก
ถือไป
ไปแล้วค่ะ
ให้ก็เนื้อแดดเดียวล่ะพี่น้อง ไปวิธีเอาไปเฮ็ดกินบ่ ตากแห้งต้มดื่มซื่อๆนี่แหละ สมมุติว่าจาก 3-4 หัวสิน้ำจากลิตรหนึ่งประมาณจิงซี่นะพี่น้องนะจากการตากแห้งนะครับนี่กินย้ำมื้อแรงเท่านั้นแหละพี่น้องนะก่อนนอนเท่านั้นเองนะง่ายๆ หรือจังใดก็แล้วแต่ปรับไส้เอานะ <laughs> มันง่ายอยู่แล้วเรื่องสมุนไพรในป่าเนี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดตามที่อีสานพระเจ้าเสนอสมุนไพรไปนี่ล้วนจากของในป่าทั้งนั้นนะพี่น้องบ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้ปลูกบ่ได้อย่างทั้งสิ้นปราศจากสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องอีสานพระเจ้าก็จังซี่แหละคนมักป่าก็เลาะไปจังซี่แหละตามสรรพคุณมันนะพี่น้องนะผู้ใดอยาก เนื้อโตตึงเต็งตึง <laughs> เลือดสูบฉีดปืดปาดปืดปาดเนี่ยก็หามากินซะ <laughs> หามาเฮ็ดกินคือว่านะพี่น้องก็แค่สมุนไพรเฮาอีหล่าอยากได้จากผัวก็ <laughs> เอาไปร้อยเลยเหรอ
เอาคนเดียวพอค่ะเนาะคนเดียวก็โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะ
<laughs> สาวน้อยร้อยแฟน สมุนไพรนะครับนี่คือซื้อสมุนไพรนี่คือตัวอย่างสมุนไพรในมือนี่
อยากสาวอยากสวยอยู่ตลอดก็หามากินเด้อ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สุดยอดใหญ่มากนี่โหบิมสาวอมตะเลยนะคะเนี่ย
<laughs>